คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็จะมาตามความฝันของแอดมิวนะคะ เพราะว่าแอดมิวก็ฝันดีนะคะ ท่านผู้ชมอยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมิวก็ไปนอนที่วัดนะคะ ไปสวดมนต์ที่วัดนะคะ แล้วก็ขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวง แล้วก็ปู่องค์ใหญ่นะคะ ให้มาเข้าฝันนะคะ แล้วก็เจอตัวเลขสองตัวแดงแปรดนะคะ ท่านผู้ชม เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดสวัสดีจ้าแอดมิว
สวัสดีค่ะแอดละออง
ค่ะ ได้ข่าวว่าแอดมิวฝันดีใช่ไหมคะ
ก็ฝันดีนะคะแอดเพราะว่าแอดไปนอนที่วัดนะคะพอดีไปสวดมนต์ทำวัดเย็นที่วัดป่าเนาะนอนได้สามคืนแล้วก็ฝันในคืนแรกเลยค่ะแอดไปนอนเมื่อวันคืนแรกก็เป็นวันพฤหัสไปสวดมนต์ที่วัดค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อไปไปนอนคืนแรกเป็นวันพฤหัส
ค่ะวันพฤ
แล้วก็ฝันคืนแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสวดมนต์อะไรทำวัดเย็นเสร็จแล้วก็แอดก็ไปจุดธูปบอกหลวงปู่สวงกับหลวงปู่ใหญ่เนาะ
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ
เพราะว่า พาลูกไปนอนด้วยเพราะว่ากลับกลับไม่ได้ค่ะ <laughs> สวดมนต์เสร็จแล้วก็ไม่กล้ากลับค่ะ
<laughs> อ๋อ
มันมืดแล้วนะมันมีแต่ป่าก็เลยนอนที่วัดกับพวกแม่ชีที่เขามาบวชชีพราหมณ์อ่ะคนที่มาบวชชีพราหมณ์นะไม่ใช่แม่ชีเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยไปจุดธูปบอกหลวงปู่ใหญ่กับหลวงปู่สวง
ค่ะ
แล้วก็แอดก็นอนฝันประมาณสักตีสองตีสามเลยเพราะว่าตีสองกว่าๆเลยเพราะว่าตีสามแอดก็ตื่นมาทำวัดกับพวกแม่ชีกับพวกพระค่ะกับพระนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ฝันว่าจับคางคกค่ะว่าเอสไปไหนไม่รู้กับสามคนกับลูกลูกสาวกับลูกชายลูกชายก็จับคางคกให้มาใส่ถุงถุงหูหิ้วนะคะ
อ๋อ อ๋อ จับคางคก
<laughs> ตัวเองเป็นคนกลัวคางคกค่ะ
อ๋อ จ้ะ
จริงๆแล้วเป็นคนกลัวคางคกก็คือลูกจับให้มาก็ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงมาได้ห้าตัวแล้วมันก็กระโดดหนีไปตัวหนึ่ง
กระโดดหนีไปตัวหนึ่ง
จ้ะแล้วลูกชายก็จับมาให้อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวสุดท้ายนี้แหละคือช็อตเด็ดค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
<laughs> ไอ้ตัวสุดท้ายนี่คือคือไอ้ตัวสุดท้ายนี่จับมาเขาบอกว่าแม่แม่ตัวนี้มีเลขเขาว่างี้ก็เลย
อ๋อ
ก็ ก็ในฝันก็มองเห็นก็เห็นเลขในในท้องในท้องของคางคกนะคะ อีกข้างหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งจะเป็นเหมือนลายยันน่ะยันอะไรไม่รู้ในท้องคางคกข้างหนึ่งแต่อีกข้างหนึ่งมันเป็นตัวเลขนะเป็นเห็นเป็นหนึ่งสามค่ะ
อ๋อ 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 เห็นตัวเลขหนึ่งสาม
ค่ะ ตัวสีแดงเลย เพราะว่า
โอ้โย
ลายยันก็เป็นสีแดงไอตัวเลขก็เป็นสีแดงเนาะแอดก็ไม่เคยฝันเนาะไม่เคยฝัน เป็นคนที่ฝันไม่ค่อยจำแต่รอบนี้ยังไงไม่รู้จำได้
จำได้เนาะเพราะว่าได้ไปนอนที่วัดเนาะ
นอนที่วัด
เผื่อว่าหลวงปู่สวงแล้วก็ปู่
หลวงปู่ใหญ่
ปู่ใหญ่จะให้โชคก็เป็นได้เนาะใครจะไปรู้เนาะ
ค่ะ ค่ะแอดก็คิดอย่างนั้นเนาะก็ตื่นเช้ามาก็ยังไม่เล่าบอกใครเนาะไปสวดมนต์ทำวัดเสร็จก็กลับมาเล่าให้กับพวกพี่เขาฟัง
ใช่ อ๋อค่ะ
ก็นี่ก็เลยมาแบ่งปันให้กับ
เอฟ ซี เนาะ
เอฟ ซี ได้นำไปเป็นแนวทางแต่แอดไม่รู้ว่าจะแม่นหรือไม่แม่นนะคะ
เผื่อ
เพราะว่าเป็นคนที่นานๆจะฝันทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อก็ไม่แน่เนาะเผื่อว่า
ฝัน แต่รอบก่อนนู้นก็ฝันแม่นอยู่
อ๋อที่ว่าทะเบียนรถใช่ไหม
<laughs> นั่นแหละฝันบ้านตรงข้ามอันนั้น
อ๋อ จ้ะ
ก็หลายงวดแล้วเนาะอันนี้เพิ่งฝันอีก
ก็ถือว่าฝันแม่นนั่นแหละเพราะว่าเนาะเคยเคยแม่นมาแล้วเนาะ
จ้ะ เคยแม่นมาแล้วรอบหนึ่งแต่นานกว่าจะแม่นมารอบหนึ่ง
อ่า จ้ะ รอบนี้ก็ไม่แน่ค่ะแอดมิวเนาะเพราะว่าฝันว่าเห็นตัวเลขตัวสีแดงๆตรงท้องคางคกเนาะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ
แอดเชื่อว่าคางคกจะมาให้โชคแอดมิวแน่ๆเลย <laughs> เนาะไม่ใช่เรื่องตลกค่ะเพราะว่า
<laughs> แอดตลกตัวเองค่ะ
<laughs> คางคกมาให้โชคเพราะว่าเราขอกับหลวงปู่ใหญ่กับหลวงปู่สวงแล้วเนาะ
อ๋อก็จุดธูป
ใช่เนาะก่อนก่อนที่จะนอนก็จุดธูปขอเนาะ
จุดธูปบอกว่ามานอนที่วัดนะให้ลูกมีโชคมีลาภก็บอกหลวงปู่ไว้อย่างงี้เพราะว่าเอาลูกสาวไปนอนด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ
กลัวเขาจะนอนร้องตอนกลางคืนไงคะก็เลยจุดธูปบอก
อ๋อ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านช่วยพิจารณาดูความฝันของแอดมิวนะคะ
อืมนะคะแอดก็ตีนะคะช่วยกันตี
ช่วยกันตีนะคะ เพราะว่า
ยังเหรอ
ฝันว่าได้จับคางคกมาห้าตัวเนาะ
อ่า ค่ะ
ห้าตัวแล้วก็คางคกนี้ไปอีกตัวหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่งเนาะ
ตัวหนึ่ง จ้ะ
ทีนี้เหลือสี่ตัว
จ้ะ
เหลือสี่ตัวก็ห้าตัวก็ต้องเป็นเลขห้าแล้วแอดมิวเนาะที่แรกจับได้ห้าตัวเนาะ
จ้ะ จับได้ห้าตัวค่ะ
ก็ต้องเป็นเลขห้าแล้วก็นี้ไปตัวหนึ่งเหลือสี่ตัว
ตัวหนึ่ง ค่ะเหลือหนีไปตัวหนึ่ง
ถ้า ถ้าแอดละอองตีแอดก็ตีเป็นห้าแล้วก็หนีหนีไปตัวหนึ่งเป็นเลขสี่เนาะ
หนีไปตัวหนึ่ง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งถ้าสามตัวก็ตีได้ห้าสี่หนึ่ง
อืม ห้าสี่หนึ่งโอ้ที่เราตีกันเมื่อกี้เนาะเอ็ดเนาะ
ใช่เพราะว่าตีจดไว้แล้วนั่นนะ
เดี๋ยวช่วยเขาดูหน่อยนะ
อ่ะโชว์โชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเออ
จ้ะเห็นไหมคะ
เห็นเห็นค่ะ
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขความฝันของแอดมิวนะคะ ซึ่งแอดก็ตีได้ห้าสี่หนึ่งนะคะ ตัดเล่นได้มีห้าสี่สี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า และก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ อันนี้จะตีจากตัวคางคกนะคะ ตีจากตัวคางคกที่ว่าคางคกห้าตัวนะคะ แล้วก็หนีไปหนึ่งตัวเหลือสี่ตัวนะคะ แล้วก็จับเลขหนึ่งมาใส่อีกเนาะ
อืม
เพราะว่าที่แรกห้าหนีไป
ห้าไปหนึ่ง
หนึ่งเหลือสี่ทีนี้ก็ห้าสี่แล้วก็อีกหนึ่ง
อืม หนึ่ง
มาใส่เพิ่มอีกเป็นห้าสี่หนึ่งเนาะใครจะไปรู้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ที่เด็ดสุดๆก็เห็นตัวเลขจากท้องคางคกเนาะ
ค่ะ
บังบังหน้าเออ
เอวบางหน้า
บังหน้าเห็นตัวเลขจากท้องคางคกนะคะท่านผู้ชมก็ตัวสีแดงเปรตเลยนะคะหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมิวก็ไปนอน ทำวัดเนาะ
ไปสวดมนต์ที่วัด
ไปสวดมนต์ที่วัดแล้วก็อธิษฐานขอโชคขอลาภกับ
ทำวันเยอะ
องค์ปู่ใหญ่แล้วก็หลวงปู่สวงนะคะแล้วก็ ก็ ฝันได้นะคะฝันว่า คางคกนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อืม
โอ้ไก่ขึ้นบ้านค่ะ <laughs> ฝันว่าได้จับคางคกได้นะคะแอดก็ตีให้แล้วห้าสี่หนึ่งนะคะแล้วก็ตัวเลขจากท้องคางคกนะคะหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ก็ตัวสีแดงแปรดเลยใช่ไหมคะอ๋อ
สีแดงค่ะยังจำติดตาเลยค่ะแอด
ยังจำติดตาเลยเนาะจำได้แม่นเนาะ
จ้ะ จ้ะแอดก็กำลังหาตัวเลขอยู่ในตอนนี้
อ๋อแอดเชื่อว่า คางคกจะมาให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะใครจะไปรู้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขคางคกนะคะเด็ดสุดเน้นสุดๆคือหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะเพราะว่าตัวสีแดงเปรตนะคะท่านผู้ชมหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะไอ้ข้างบนแอดเป็นคนตีให้นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ว่ากันค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเพียง เป็นเพียงความฝันนะคะก็ฝันแบบนี้ก็เล่าแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าฝันได้แบบนี้จริงๆนะคะก็
จ้ะฝัน ฝันแบบนี้ค่ะ
ก็เล่าตามความฝันนะคะส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญเนาะ
จ้ะแล้วแต่ดวง
เพราะว่าถ้าเรามีบุญมีดวงวาสนาพอก็คงจะโชคดีไปกับตัวเลขคางคกเนาะ <laughs> คางคกก็คงจะมาให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับความฝันของแอดมิวนะคะสาธุค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณแอดมิวมากๆนะคะที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโชคดีทุกท่านค่ะ